สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงการทำตัวอักษรแบบแก้วนะครับ ก็คือเราจะทำเป็น เงาด้านใน ที่จะเป็นขอบดำๆเห็นไหมครับจะเป็นขอบดำๆแล้วก็ตัวด้านในนี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีได้ลงแบบสองสีได้ลงภาพแบบ bitmap ได้นะครับ ก็คือตัวนี้ มันจะทำให้เรายืดหยุ่นกว่าเพราะว่ามันเป็นเวกเตอร์ด้วยนะครับ ทีนี้ นะครับ ทีนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบ เป็นลายไม้ก็ได้นะครับ โดยการกดคำสั่งเป็น pattern นะครับ ลงสีแบบเป็น pattern เราเลือกเป็นแบบ bitmap นะครับ แล้วก็เลือกเป็น แบบเป็นลายอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะ เปลี่ยนลายแล้วก็ดูเหมือนกับมีแก้วใสๆเคลือบอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีทำนะครับ เราจะเริ่มต้นจากตัวหนังสือก่อนนะครับ อันนี้ผมจะ ให้เขาติดๆกันนิดนึง จากนั้นเราจะมาทำเงาด้านในนะครับ วิธีทำก็คือ ให้เดี๋ยวผมจะเก็บตัวหนังสือไว้ก่อน เราจะใช้ ตัวหนังสือนี้นะครับ แล้วเราก็ วาดสี่เหลี่ยมคุมเข้าไป จากนั้นเราก็จับตัวหนังสือ ไว้กับตัวกรอบสี่เหลี่ยมไว้นะครับ select ทั้งสองอันไว้ จากนั้นเราก็ combine เจาะครับ combine ก็คือมันจะ วัตถุที่ทับกันมันก็จะเจาะทะลุไปนะครับ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำเงานะครับ Drop Shadow เลือกเป็นแบบ เอียงทางด้านขวาเราก็จะเห็นนะครับว่ามันจะเป็นเงาลักษณะว่ามันมีขอบนะครับคำสั่งต่อไปก็คือ arrange แล้วก็ break นี่ก็เป็นหัวใจหลักนะครับ คือเพราะว่า เราเบรกเสร็จแล้วเราต้องการตัวที่เฉพาะตัวไหนใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะยกออกให้ดูก่อนครับคือลักษณะนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราต้องการตัวไหนเนี่ยเราก็ต้องกลับ กระจกตัวนี้นะครับ นี่ใช้ฟอนต์ตัวนี้วางก็ได้ แต่เราใช้ ลักษณะลบ นะครับมันจะกลายเป็นตัวหนังสือเข้ามาด้านใน แล้วเราก็จับตัวหนังสือไว้กับจับเงาไว้ ทำการ intersect คำสั่ง intersect นี้จะใช้ได้จะตัด bitmap ได้เฉพาะเวอร์ชัน14 ขึ้นไปนะครับ เวอร์ชันต่ำกว่านี้จะ intersect bitmap ไม่ได้นะครับ เมื่อเรา intersect แล้วเราก็ จะได้ตัว ที่เป็นเงาด้านในนะครับทีนี้เราไม่ใช่แค่ เงาลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจับเขาเยื้องลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ intersect เราก็จะได้ชุดตัว อักษรที่ ลักษณะเป็นเงา เห็นไหมครับ มันจะเงาเยื้องนิดนึงแล้วก็ อาจจะขึ้นนิดนึงแล้วก็ intersect เราก็จะได้ตัวหนังสือที่เป็นแบบ เงาสาดด้านบนเงาสาดด้านล่างแล้วก็เงารอบตัว นะครับ ข้อดีของตัวเวอร์ชัน14 ขึ้นไปนี่เขาจะ เงาที่แยกออกมาจากตัวแม่แบบแล้วเนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย นะครับ มันจะเปลี่ยนสีได้นะ อันนี้เป็นสีดำในกรณีที่เราต้องการเร่งเงาให้เข้มขึ้นให้ลงสีเป็นแบบนี้ครับ C 100 M 100 Y 100 K 100มันจะเป็นเงาที่เข้มขึ้นมากนะครับ ทีนี้เราก็มาประกอบกับตัวหนังสือของเรา ออเดอร์ลงไปไว้ข้างหลัง อยู่หลังเงานะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นสีที่ อย่างเช่นเราเปลี่ยนเป็นสีฟ้าก่อนนะครับผมจะทดลองเปลี่ยนสีฟ้า แล้วนำเงา ขึ้นมาไว้ข้างหน้า สามารถเปลี่ยนเงาเป็นสีดำ เห็นไหมครับมันจะได้ตัวหนังสือแบบ เหมือนกับแก้วแล้วแต่มันก็ยังต้อง ทำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ โดยการนำตัว หนังสือนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีให้เป็นสีเข้มนิดนึงจะได้ดูเห็นนะครับ ใช่ไหมครับทีนี้เราก็นำตัวนี้มาเสร็จแล้วเราก็ทำการ contour เข้าใน1 step contour inside 1 step อันนี้เป็น outside เปลี่ยนใหม่เป็น inside นะครับ1 step แล้วเราก็จับแยก range base แล้วนำตัวที่ contour เข้าในนี้มาวางด้านหน้า จากนั้นเราก็ ใช้เครื่องมือทำใส ลากลงนิดนึง มันจะเป็นเหมือนกับเงาสะท้อนด้านบนนะครับเราก็จะได้ตัวหนังสือแก้วนะครับ ตัวหนังสือแบบเป็นลักษณะเป็นแก้ว ซึ่งเราจะทำได้หลายรูปแบบมากเพราะว่าเรามีตัวเงา เห็นไหมครับเป็นเงาแบบนี้ ตัวหนังสือก็จะเป็นเหมือนโดนขุดเข้าไปนะครับ ก็จะได้ชุดของเซตเงาแบบนี้นะครับ ลองทำกันดูครับไม่ยากครับแล้วเราก็จะเสริมแบบประกายอย่างเช่นเราทำตัวนี้ นะครับ แล้วเราใช้ตัว เงาด้านล่างนี้เดี๋ยวต้องปิดสแนปก่อน จับเรียงให้เขาแน่นๆตรงๆนะครับเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนกลมๆ แล้วเราจับตัวหนังสือขึ้นมานะครับ แล้วทำการเยื้อง ขึ้น Copy ขึ้นมานะครับ จะมี2ชิ้นนะครับ ทำเยื้องขึ้นเสร็จแล้วเราก็ จับ2ชิ้นไว้แล้วก็หน้าตัดหลังแต่เราต้อง convert to curve ก่อน จับ2ชิ้นไว้แล้วก็หน้าตัดหลังแล้วก็จะมี ส่วนเอฟเฟกต์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ใส่เป็นสีขาว ตัวเอฟเฟกต์นี้เราก็ เป็นเหมือนกับแสงเราทำเป็นใสแบบยูนิฟอร์ม นะครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ เงาสะท้อนด้านหลังทีหนึ่ง และส่วนใหญ่จะใส่ฉากหลังเป็นเพื่อเน้นสี เราเอาตัวนี้ดีกว่าครับตัวใส มาปิดใส นะครับแล้วก็ นำไปไว้ข้างหลัง Order แล้วก็ In front of ตัวฉากหลังแล้วเราก็ ทำการสร้างเงา ลงเงาเป็นสีขาว แบบน้อย เห็นไหมครับมันจะเป็น เงาที่สะท้อนด้านล่างเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่ทำเป็นแบบใสนะครับเราจะใช้ตัวที่เป็นเงาที่เราสร้างขึ้น เมื่อเปลี่ยนเงาด้านหน้าเนี่ย เริ่มจากไม่โดนเงานะ ใส่เงาแบบนี้ลงไปแทน เห็นไหมครับ มันก็จะ มีความ เลื่อนที่ไม่เหมือนกัน ลำดับชั้นในการวางก็สำคัญนะครับก็คืออย่างเอาตัวนี้ไว้ข้างหน้า เงาด้านล่างนี้เราก็ไว้ด้านหน้ากัน ปรับความใส แค่นี้ก็จะได้ตัวหนังสือแบบ ดูเป็น ใสๆนะครับ ลองทำกันดูครับ